รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพิงค์ค่ะ
เอ๋ค่ะ
พบกับเราสองคนเป็นประจำนะคะ ในรายการ
Monday
Night ทางช่อง Modern Night TV เวลาค่ำๆแบบนี้เลยค่ะ
ต้องบอกเลยอะว่าช่วงนี้พี่ตื่นเต้นมากเลยอะพิงเพราะว่าใกล้แล้วล่ะค่ะสำหรับฟุตบอลโลกปี
ทำไมอะพี่เอ๋
2014 ที่จะเกิดขึ้นที่ประเทศบราซิล ในวันที่ 12 มิถุนายนถึงวันที่ 13 กรกฎาคมนี้
โอ้โหพี่เอ๋แล้วถ้าพูดถึงเวลาเตะนะคะ ก็สุดยอดไม่แพ้กันเลยค่ะ เพราะว่าอย่างรอบแบ่งกลุ่มนะคะ ในเวลาไทยเนี่ยมันตั้งแต่ตี 2ถึง 10 โมงเช้าโอ้โหยังไงก็ติดตามกันแบบไม่ให้เสียงานแล้วก็เสียการเรียนด้วยนะคะคุณผู้ชม
ใช่แล้วล่ะค่ะ และสำหรับอุปกรณ์การเชียร์ในครั้งนี้เนี่ยนะคะเขาเรียกว่ากาชิโรล่าค่ะ ซึ่งคล้ายๆกับวูวูเซล่านั่นเองนะคะคุณผู้ชม เขาเคยใช้วูวูเซล่าเนี่ยนะในสมัยที่ประเทศแอฟริกาใต้เนี่ยเขาเป็นเจ้าภาพ แต่ว่าความแตกต่างของเขานี่นะคะก็คือว่าเสียงจะเบากว่า
อ๋อ
เป็นยังไงล่ะนี่ก็คืออุปกรณ์นะคะ
เบากว่าด้วย
แต่ว่าเพื่อความปลอดภัยค่ะคุณผู้ชมเขาไม่ให้เอาเข้าสนามนะกาชิโรล่าเสียดายจังไม่งั้นคงได้เชียร์กันสุดใจแน่เลยละค่ะ
จริงด้วยล่ะค่ะ ใครนะคะจะเป็นแชมป์รายการ World Cup ในครั้งนี้นะคะ ต้องติดตามชมแล้วก็ลุ้นกันต่อไปค่ะ อยากให้มีการพนันมาเกี่ยวข้องนะคะ มันไม่ดีเนาะพี่เอ๋เนาะ
ใช่แล้วไม่ดีไม่ดีนะ
ระหว่างตอนนี้ก็พักชมโฆษณากันสักครู่แล้วกลับมาชมรายการกันต่อค่ะ
ออโต้อัปเดตสนับสนุนโดย ผลิตภัณฑ์น้ำมันหล่อลื่นปตท รถจักรยานยนต์ฮอนด้า อาคารศรีวรจักร
มาถึงช่วง Auto Update แล้วนะคะคุณผู้ชม ไปมันส์กันต่อกับการแข่งขัน Drift Competition 2014 เป็นสนามที่ 2 แล้วค่ะพี่เอ๋
สำหรับแชมป์แรกเปิดสนามนะคะ ก็เป็นของ DJ Dre Davide Dorigo Drift God 2013 ไปแล้ว ต้องมาลุ้นกันค่ะว่าสนามในครั้งนี้ที่จะเกิดขึ้นนี่นะคะน้องพิงค์เขาจะสามารถรักษาแชมป์เอาไว้ได้หรือไม่แต่ไม่แน่นะอาจจะโดนแย่งแชมป์ก็ได้อุ้ยไม่ได้แล้วต้องรีบไปเชียร์พี่เดย์แล้วพี่เดย์ค่ะสู้ๆนะคะ
ไม่แน่นะเนี่ย เอ้ย
ยังอยู่กันที่สนามกีฬาในร่มเมืองพัทยาจังหวัดชลบุรีกับการแข่งขัน Drift Competition 2014 ค่ะ สนามแรกผ่านไปด้วยการทำผลงานสุดยอดของ DJ Dre Davide Dorigo Drift God 2013 ที่เปิดสนามแรกก็คว้าแชมป์ให้กับตัวเอง ขึ้นนำคะแนนสะสมเป็นอันดับที่ 1 ก่อนเลย โดยครั้งนี้จัดขึ้นติดต่อกันถึง 2 สนาม และที่พิเศษสุดๆสำหรับผู้ที่มีคะแนนรวมสะสมมากที่สุดใน 2 สนามนี้ จะได้รับถ้วยประธานพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าสิริภาจุฑาภรณ์ค่ะ โดยสนามที่ 2 มีการเปลี่ยนลายในการแข่งขัน ยิ่งสร้างความท้าทายให้กับนักดริฟต์มากขึ้นอีก ตารางการแข่งขันเริ่มด้วยการ qualify ในช่วงเช้าเช่นเคย เนื่องจากลายสนามที่เปลี่ยนนักดริฟต์ร่วมกว่า 100 คัน จะต้อง qualify กันใหม่ทั้งหมด มาชมคู่ชิงที่ 3 Class A สนามที่ 2 ระหว่างพี่ใหม่กับพัด รถของพัดมีปัญหาที่ระบบช่วงล่าง จนต้องขอเวลานอก และสามารถแก้ไขจนกลับมาแข่งขันต่อได้ แต่กลับกลายเป็นว่ารถพี่ใหม่มีปัญหาพลาดท่าหมุนออกนอก track สนามนี้พัดเฉือนพี่ใหม่รับอันดับที่ 3 Class A แบบสุดเหนื่อยเลยละค่ะ มาถึงคู่ชิงอันดับที่ 1 เป็นการพบกันระหว่างเบนจามิน นักดริฟต์ชาวสิงคโปร์จากทีม iTap Aurora กับ 1 C-Tex รอบนี้อาจารย์ 1 โชว์ฟอร์มสุดเก๋าวิ่งได้ดีทั้ง 2 run ทำคะแนนรวมเอาชนะนักดริฟต์สิงคโปเรียน ขึ้นโพเดียมรับแชมป์คลาส A สนามที่ 2 มาครอง พร้อมคะแนนรวม 2 สนามที่เฉือนดีเจเดรด้วยคะแนน qualify เพียง 3 คะแนน รับถ้วยประธานพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าสิริภาจุฑาภรณ์อีกด้วยนะคะ สำหรับการแข่งขัน Drift Competition 2014 สนามต่อไปสนามที่ 3 จะจัดขึ้นในวันที่ 2 และ 3 ตุลาคมนี้ ที่สงขลาอควาเรียมไปเจอกันได้ที่จังหวัดสงขลานะคะ โอ้โห คุณผู้ชมคะ ต้องบอกเลยค่ะว่าสนามนี้โหดจริงๆสำหรับเหล่านักดริฟต์ทุกคนค่ะ เพราะว่านอกจากอากาศจะร้อนแล้วนี่นะคะ ยังต้องแข่งถึง 2 สนามติดกันเลยค่ะ
เอ้ยสนามมันติดกันเหรอคะพี่เอ๋
ไม่ใช่หมายถึง 2 วันแข่งติดกันเลยทั้งเสาร์ทั้งอาทิตย์ตั้งหากล่ะ
อ๋อ โอ้ยจริงก็ดูแลวแกล้งเฉยๆแกล้งถาม
ตลอดเลยอ่ะแถมยังแข่งตั้งแต่เช้ายันค่ำเลยนะ8
อืม
โมงเช้าถึงเที่ยงคืน คิดดูสิว่าต้องฟิตร่างกายขนาดไหน
โอ้โห นานมากจริงๆนะคะคุณผู้ชมศึกชิง Drift God 2014 นะคะยังเหลืออีกตั้ง 3 สนามนะคะพี่เอซึ่งสนามต่อไปนะคะจะแข่งกันที่จังหวัดสงขลานั่นเองค่ะ ใครจะเป็นแชมป์ต้องติดตามกันนะคะ
ช่วงฟุตบอลโลกแบบนี้เนี่ยนะคะ หลาย ๆ ที่เขาก็มีการจัดกิจกรรมให้เข้ากับบรรยากาศในช่วงนี้นะคะ โดยเฉพาะเจ้าประจำที่ขาดไม่ได้เลย นั่นก็คือหนังสือพิมพ์ไทยรัฐนั่นเองค่ะ เขาได้มีการเปิดโครงการไปรษณียบัตรเพื่อทายผลฟุตบอลโลกปี 2014 นี้ด้วยนะ
โอ้ยเลิศอ่ะ
ทายยังมีไปรษณียบัตรหรือยังไปหาซื้อสิ
ยังเลย ไปเหรอ
ไปเลยไปซื้อเลยไปเลย
ซื้อที่ไหนไป ซึ่งกิจกรรมมอบโชคให้แฟนบอลทั่วประเทศครั้งนี้ เป็นการจับมือ 10 ผู้สนับสนุน ผนึกกำลังจัดโครงการไปรษณียบัตรทายผลฟุตบอลโลก 2014 ให้แฟนบอลนะคะได้ลุ้นผลการแข่งขัน แล้วยังได้ลุ้นโชคก้อนโตถึง 30 ล้านบาท เพียงแค่เขียนคำทายนะคะว่าใครเป็นแชมป์ลูกหนัง แล้วส่งคำทายเนี่ยมาร่วมชิงรางวัลกับเรา ไปรษณียบัตรเนี่ยมีการรองรับการทายผลถึง 200 ล้านฉบับทีเดียวค่ะ
ก็บอลโลกเนี่ย4 ปีมีครั้งหนึ่งเท่านั้นเองนะคะนานๆถึงจะมีโอกาสกลับมาอีกครั้ง ก็อยากจะให้แฟนบอลเนี่ยติดตามแล้วก็คอยเชียร์ทีมที่ชอบนะคะของ AP Honda เองเราก็สนับสนุนโครงการจับฉลากกับทางไทยรัฐมา ครั้งนี้ก็เป็นครั้งที่ 3 แล้วนะคะก็อยากจะให้คนไทยได้มีความสุขดูบอลสนุกยิ่งขึ้นลุ้นผลแชมป์ด้วยกันนะคะ
Auto on Tour สนับสนุนโดย Isuzu D-Max X Series Super Daylight Iron Man 4x4
มาถึงช่วง Auto on Tour แล้วนะคะ ตอนนี้น้องนินิวรอคุณผู้ชมอยู่แล้วละค่ะ
ใช่แล้วค่ะ วันนี้น้องเขาจะพาเราไปเที่ยวกับ Isuzu D-Max Super Daylight Press Trip 2014 นั่นเองค่ะ งานนี้นี่นะต้องโดนใจพิงมากเลย เพราะว่าเราจะเดินทางจากกรุงเทพไปชลบุรี
ทำไมคะ
และก็ไปพิพิธภัณฑ์ตุ๊กตาหมีด้วย
อุ๊ยน่ารักก็ชอบสะสมหมีอ่ะ
ถ้าชอบขนาดนี้ก็ไปชมกันเลยค่ะ
ขอบคุณพี่เอและน้องพิงค์ค่ะ ช่วง Auto on Tour วันนี้ค่ะนิวจะพาคุณผู้ชมไป on tour กันที่จังหวัดชลบุรีค่ะ แต่ต้องบอกก่อนเลยนะคะว่าวันนี้นิวไม่ได้ไปเพียงคนเดียวค่ะ นิวไปเป็นคาราวานค่ะ กับคาราวาน Isuzu D-Max X Series Super Daylight Press Trip 2014 และเส้นทางที่ใช้ในการเดินทางนั่นคือกรุงเทพชลบุรีค่ะคุณผู้ชม ถ้าพูดถึงจังหวัดชลบุรีนั้น คุณผู้ชมคงนึกถึงทะเลบิกินี่ แล้วก็อาหารทะเลใช่ไหมคะ แต่วันนี้ค่ะ Monday Night จะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวในรูปแบบใหม่ที่แตกต่างจากที่อื่นค่ะ นั่นก็คือพิพิธภัณฑ์ตุ๊กตาหมี Teddy Bear ค่ะ ต้องบอกเลยค่ะว่าที่นี่นะคะ เหมือนเราไปเที่ยวประเทศเกาหลีเลยก็ว่าได้แหละค่ะคุณผู้ชม แต่ว่าจะมีความน่ารักและมีความพิเศษขนาดไหนตามนิวไป on tour พร้อมๆ กันเลยค่ะ คุณผู้ชมคะหลังจากที่เราเดินทางจากกรุงเทพมาถึงชลบุรีใช้เวลาระยะทางประมาณ 1 ชั่วโมงกับอีกนิดเดียวเท่านั้นเองค่ะคุณผู้ชมและตอนนี้ค่ะ นิวก็มาถึงแล้วที่ Tasty Bear Museum ค่ะ แต่ว่าภายในนั้นจะมีความน่ารักและสดใสแค่ไหนตามนิวไป on tour ข้างในกันเลยค่ะ และที่ Tasty Bear Museum ที่นี่นะคะ ไม่ใช่มีเพียงแต่ตุ๊กตาน่ารักน่ารักเท่านั้นนะคะ ยังมีการจำลองตุ๊กตาต่างๆไม่ว่าจะเป็นยีราฟม้าลาย สิงโต กวางน้อยให้คุณหนูๆได้ดูกันอีกด้วยล่ะค่ะ และที่นี่นะคะยังมีที่ขายของที่ระลึก รวมไปถึงมีโชว์ต่างๆของ Tasty Bear ให้คุณผู้ชมได้ชมกันอีกด้วยล่ะค่ะ คุณผู้ชมคะ ตอนนี้นิวพาคุณผู้ชมอยู่ที่ขั้วโลกเหนือค่ะ อุ้ยไม่ใช่ค่ะ เป็น backdrop ที่สามารถทำให้คุณผู้ชมนะคะ สามารถถ่ายรูปกับหมีขั้วโลกเหนือได้ค่ะ เพียงเท่านี้คุณผู้ชมก็ไม่ต้องไปถึงขั้วโลกเหนือแล้วนะคะสำหรับคุณผู้ชมที่ชื่นชอบในการถ่ายรูปไม่ว่าจะเป็น Up Twitter IG Facebook นะคะ ที่นี่มีสถานที่ให้คุณผู้ชมได้ถ่ายรูปเยอะมากๆเลยล่ะค่ะ สำหรับคุณผู้ชมที่ชื่นชอบในเรื่องของตุ๊กตานะคะ นิวบอกเลยค่ะว่าที่นี่เป็นหนึ่งสถานที่ค่ะ ที่คุณผู้ชมน่ามาสัมผัสค่ะ นอกจากได้ถ่ายรูปคู่กับตุ๊กตาแล้วนะคะ คุณผู้ชมยังสามารถซื้อกลับไปเป็นของที่ระลึกและเป็นของฝากได้อีกด้วยละค่ะสำหรับคุณผู้ชมที่จะมาที่นี่นะคะ สามารถมาได้ทุกวันค่ะ ตั้งแต่ 9 โมงจนถึง 4 ทุ่มค่ะ แต่เวลาจำหน่ายบัตรนั้นหมดเพียงแค่ 2 ทุ่มครึ่งเท่านั้นนะคะ อย่าลืมมาที่นี่ค่ะรับรองว่าคุณผู้ชมจะไม่ผิดหวังแน่ๆค่ะ เอ๊ะตัวไหนดี คุณผู้ชมคะหลังจากที่นิวพาคุณผู้ชมเดินลัดเลาะทั่วเกาะ Museum Tasty Bear แล้วนะคะ ตอนนี้ถึงเวลาซื้อของฝากให้พี่เอและน้องพิงค์แล้วค่ะ แต่ว่าปัญหาคือนิวไม่รู้ว่าจะซื้ออะไรฝากพี่เอดีค่ะ ตัวนี้เหมาะกับพี่เอไหมนะ และตัวไหนของน้องพิงค์ เอาเป็นว่าตอนนี้นิวขออนุญาตเลือกของฝากให้พี่เอกับน้องพิงค์ก่อนแล้วกันนะคะ เป็นไงบ้างคะคุณผู้ชมกับการ on tour ในวันนี้ค่ะ ที่นี่เป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่คุณผู้ชมน่ามาสัมผัสในช่วงวันหยุดศุกร์เสาร์อาทิตย์ค่ะ เพราะว่าเดินทางจากกรุงเทพไม่ไกลมากนัก ใช้เวลาประมาณ 1 ชั่วโมงนิดๆค่ะสำหรับการ on tour ในวันนี้ค่ะ ต้องขอบคุณ Isuzu D-Max X Series Super Daylight ครั้งหน้านิวจะพาคุณผู้ชมไป on tour กันที่ไหนอย่าลืมติดตามนะคะ แต่วันนี้ไปแล้ว สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะอาตุ่มค่ะวันนี้ได้ข่าวว่าจะพาเอ๋ไปคุยกับโค้ชอรุณเจ้าเก่าใช่ไหมล่ะคะอุ้ยคราวที่แล้วคุยสนุกมากเลยอ่ะไม่รู้ว่าสัปดาห์นี้นี่นะคะจะพูดอะไรกันบ้างจะคุยอะไรกันบ้างอุ้ยจะพูดเรื่องเอ๋หรือเปล่าอ่ะ
จริงค่ะพี่เอ๋ เอ้ยไม่มีทางอ่ะพี่เอ๋
เฮ้ยหรอไม่รู้อ่ะเดี๋ยวลองไปชมกันดูแล้วกันค่ะ
Sport Talk สนับสนุนโดย น้ำดื่มตราสิงห์ FBT ปุ๋ยตรารถเก๋ง
พูดถึง basic พื้นฐานการเล่นในระดับอายุไม่ถึง 20 ปีเนี่ยเราก็ไม่เป็นรองใครนะในโลกนี้
ครับ
แต่ มีคำถามถามว่าทำไมเราไม่ได้ไปบอลโลกสักที
ครับ เอออันนี้เป็นถ้า ส่วนตัวนะครับคือปกติคือเป็นวิทยากรของกรมพละอยู่แล้ว
ครับ
แล้วก็ไปสอนครูสอนโค้ชต่างจังหวัดเนี่ย พอดีได้ผ่านมาหลายๆท่าน คือปกติเราที่เราลงพื้นบอลเด็กๆเนี่ยเขาเรียกว่าเลี้ยงส่งมงยิง control เนี่ย5อย่างเนี่ยเวลาเราทำทีมจริงๆ คือโค้ช ในระดับทั้งมัธยมทั้งประถมของเราจะเน้นการแข่งขันมากกว่า แต่แตกต่างกับต่างประเทศ ต่างประเทศจะเน้น แบบฝึก การรับการส่งการยิงประตูอะไรพวกนี้เขาจะเน้นแบบไม่เน้นผลการแข่งขัน
อืม
แต่บ้านเราเน้นผลการแข่งขันพอเน้นผลการแข่งขันเลยต้องเสริมแข็งแรง พอเสริมแข็งแรงไอ้ basic ที่ดีๆเนี่ยมันจะค่อยๆลดลงไป
น่ะ
แล้วก็จะไม่สูงไม่โต แต่ต่างประเทศเขาไม่เน้น ต่างประเทศเขาจะเน้นคือเกมเป็น family match
เนาะ
รับส่งปกติเขาไม่ได้เน้น แต่เขาจะเอาจริงๆก็คือเขาโตแล้ว 17 18 19 อาชีพ ถ้าเขาใช่เขาใช่ ถ้าเขาไม่ใช่เขาก็จะไปด้านอื่นเลย
เนาะ
แต่เด็กไทยเราต้องหลาย ๆ อย่างฮะต้องฝากทั้งครูด้วยแล้วก็ผู้บริหารด้วยต้องเข้าใจนะฮะ
ผู้ปกครอง
ผู้ปกครองด้วยครับ
โอ
แล้วก็
้ pressure
หลาย ๆ อย่างฮะตอนนี้เด็ก หลายๆต้องฝึกทั้ง basic พื้นฐาน ตอนนี้ที่ไปลงต่างจังหวัด
เนาะ
เลี้ยงส่งมงยิง control เนี่ยแหละครับต้องสำคัญมาก ๆ ถ้าตรงนี้ดีพอโค้ชได้รับต่อยอดไปมันจะดีเอง
เนาะระบบการคัดเลือก 18 ปีของเราเป็นไงฮะ
ระบบการคัดเลือกจะแบ่งเป็น2ส่วนฮะส่วนหนึ่งคือ open เลยครับทั่วประเทศจะเริ่มมีประมาณปลายเดือนเนี่ยแต่เวลาเดี๋ยวผมขอปรึกษากับทางผู้ใหญ่ข้างในนิดนึงว่าเป็นช่วงไหน
ครับ
ส่วนอีกกลุ่มหนึ่งคือเราคัดไปแล้ว
อืม
อาจจะให้ทางทีมโรงเรียนหลักๆฮะใน 18 ปีกของโรงเรียนส่งมาโรงเรียนละ5คนหรือ 4 คน
ครับ
เอาที่คิดว่าเก่งที่สุดของโรงเรียนเขา หรือถ้าใครไม่อยู่ในกลุ่มนั้นก็ไปคัดกลุ่มที่
โอเพ่นได้
open ได้ สมัยผมเป็นผู้เล่น open ทั่วประเทศเลยครับ
อืม
เจอกันเลย แล้วก็จะคัดกลุ่มหนึ่งที่เมื่อก่อนเขาเรียกว่า Grand Sport คือได้เปิดทั้งสองทางบางทีถ้าเราไม่เห็นเด็กต่างจังหวัดเก่งๆมีหลายคนนะครับ
อืม
รุ่นที่ทำมา3รุ่นที่ผ่านมาเนี่ย คือเทียบจริงๆนะ20 คนใหม่ เกือบ 50% ที่ไม่เคยติดชุดไหนมาเลยจะติดชุดเนี้ยชุดแรก
พูดได้ไหมว่าตัวที่คัดเวลามี 50% ที่มาอีก 50 หรือไม่ได้
ไม่ได้ครับแล้วแต่ความ
แล้วแต่ว่าตัวที่มีมันดีจริงไหมถ้าดีจริงก็ต้องเอาไว้
ใช่ครับ ใช่ความสามารถ
เพราะว่าเรารู้มาตรฐานฟุตบอล
ใช่ครับ
ต้องมีตัวหลักไว้
ใช่ครับ
นะครับอ่ะคราวนี้ผมบังคับผมลงไปเล่นเลยแต่งตัวเรียบร้อยเลย โค้ชนั่งดูอยู่บนอัฒจันทร์ ดูอะไรบ้างครับ
ดูอันดับแรกดู basic พื้นฐานเลยฮะ รับส่งดีไหมเคลื่อนที่ดีไหมเลี้ยงดีไหมเป็นหลักเลยครับ5อย่างฮะที่ผมบอกพี่ตุ่มครับ
เนาะ คือพูดง่ายๆนะเราเป็นนักบอลด้วยกันเนี่ย
ครับ
ใครเก่งเราก็ดูออก
คาดว่าดูออกครับดูออกครับ
ถูกไหม มันก็ดูออกว่าใครเก่งใครเล่นเป็น
ใช่ครับ
ถูกไหม
เก่งเล่นเป็นแล้วเกมได้เลยโอ้โหจบเลยครับ แรกๆอาจจะกรองอาจจะคัดพวก ไม่เก่งหรือออกไปก่อนสักชุดหนึ่ง
บางคนไม่เชื่อนะบางทีไม่ได้บอลแต่ว่าเขาสามารถวิ่งไปทำทางให้เพื่อนเข้าตาเรา
พี่ตุ่มยกตัวอย่าง เคสเจลบตอนไปเล่นที่อิหร่าน คัดแค่10 นาทีเปลี่ยนตัวออกเจลบแทบจะร้องไห้เจลบคิดว่าตัวเองหลุดแต่หารู้ไหมว่าคือพอเพื่อนได้บอลเมื่อไหร่เจลบขยับแล้วหลังลายแล้วเราเห็นแต่เขาไม่รู้ว่าเขาว่าโดนใจเราแล้ว
เขาไม่รู้ เนาะเป็นธรรมชาติเขาเลยนะแบบ
ลองไปถาม ใช่ครับบางทีเขาเหมือนว่ามันเช็คข่าวคือเหมือนว่าเขากึ่งแบบ
เขาเคลื่อนไหว
เสียใจแล้วล่ะอะไรประมาณนั้นแต่เขารู้ไม่รู้หรอกว่าเขาว่าโดนใจเราแล้ว
ใช่ไหม
ขยับดีมากเป็นคนที่ขยับ
อันนี้สำคัญ
แต่ไม่ได้บอลนะเหมือนพี่ตุ่มบอกเขาไม่ได้บอล
ใช่ไหมบางทีไม่ได้บอลแต่ติดเพื่อนก็งง
แต่เปิดทางให้เพื่อนได้ดีมาก
บางคนเลี้ยงจังเลย
ใช่ครับ
ครอบครองเพื่อนแหละหลุด
ครับ
เล่นบอลเป็นเล่นบอลเก่งต่างกันนะครับ คอยดูเวลาการคัดตัวซึ่งมีอีกเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจเดี๋ยวคำถามมาในคราวหน้า
Sport News โครงการนันทนาการนานาชาติเพื่อการท่องเที่ยวการแข่งขันฟุตบอลอาวุโสชิงแชมป์โลกครั้งที่ 9 สนับสนุนโดย การแข่งขันฟุตบอลอาวุโสชิงแชมป์โลกในทุกๆ ครั้งครับที่กำเนิดขึ้นมาตั้งแต่ปี 2549 นั้นก็ผูกติดเอาการท่องเที่ยวครับเป็นสาเหตุหลักและก็เป็นประเด็นหลักในการจัดการแข่งขันทุกๆ ครั้ง เวลาทีมต่างชาติมาเยือนในเมืองไทยครับเขาก็จะมีการเดินทางท่องเที่ยวในจังหวัดต่างๆที่เป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันปีนี้ครับจังหวัดสระแก้วเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันสถานที่เที่ยวของสระแก้วมีเยอะแยะมากมายครับที่จะเปิดประตูให้ชาวต่างชาติได้รับทราบว่า จังหวัดสระแก้วนั้นมีสถานที่ท่องเที่ยวสำหรับชาวต่างชาติด้วยเช่นกันและในครั้งนี้พวกเขาจะรู้จักสระแก้วได้มากยิ่งขึ้นครับ
ที่ผ่านมานั้น17 ประเทศเคยมาประเทศไทยเรา ไม่น้อยกว่า 3,500 คนที่เข้ามาในประเทศไทยเรานะครับ นี่เป็นสื่อที่บอกว่า กีฬากับการท่องเที่ยวนั้นไปด้วยกันได้ คิดว่าเงินจะกระจายรายได้เข้าในประเทศไทย จังหวัดสระแก้ว ก็ไม่น้อยกว่า 10 ล้านบาทในช่วงที่มีการแข่งขันครับ
การแข่งขันฟุตบอลเพอร์สกินดอร์ยูธคัพ 2014 สนับสนุนโดย มาชมคู่ชิงชนะเลิศครับของฟุตบอลเพอร์สกินดอร์ยูธคัพ 2014 รุ่นอายุ 14 ปีครับศิษย์สมานชุดสีส้มเจอกับชลบุรี FC เสื้อเอียมสีชมพู เริ่มเกมมาครับชลบุรี FC ได้ประตูขึ้นนำก่อน1-0 ในนาทีที่ 17 ครับณัฐนันท์เบี้ยสำริดครับยิงเข้าไปครึ่งเวลาหลังชลบุรี FC ยังบุกหนักเหมือนเดิมครับแล้วก็มาได้ประตูจากการโหม่งย้อยข้ามตัวผู้รักษาประตูจากปนวัฒน์เกตมาลา และก็ปนวัฒน์เกตมาลาคนเดิมครับมงอีก1ประตูให้ชลบุรี FC นั้นนำห่างเป็น3-0ในนาทีที่ 36 เวลาการแข่งขันชลบุรี FC ชนะศรีสมานด้วยสกอร์3-0ครับครองแชมป์ของเพอร์สกินดอลยูธครับ 2014 รุ่นอายุ 14 ปีครับคุณชาวอ่อนเอี่ยมกรรมการบริหารสมาคมนักฟุตบอลอาวุโสครับอดีตผู้รักษาประตูทีมชาติไทยชุดลุยโอลิมปิกให้เกียรติมอบเหรียญรางวัลและถ้วยรางวัลให้กับชลบุรี FC ครับแชมป์รุ่นอายุ 14 ปีเพอร์สกินดอลยูธครับ สปอร์ตคลินิก สนับสนุนโดย เพอร์สกินดอล
สำหรับสัปดาห์นี้นะครับเราจะมาเรียนรู้วิธีการนวดเพื่อผ่อนคลายกล้ามเนื้อบริเวณหลัง เนื่องจากว่าเราใช้ส้นมือนะครับคลึงนะครับ คลึงลักษณะนี้นะครับ โดยเฉพาะหลังส่วนล่างนะครับ เราจะเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องเน้นนะครับข้างๆกระดูกสันหลังนะครับ เพื่อประสิทธิภาพในการทรงตัวหรือการทำงานของหลังนะ
หุยพี่เอ๋น่าทานมากเลย
น่าทานมากนี่ของพี่น่าทานไหมพี่สั่งไว้นี่
อืม
Virgin Cucumber Mojito
โอ้โหน่าทานมากเมนูอะไรคะเนี่ย
เอามีแตงกวาแบบนี้จะเป็นอะไรไปไม่ได้ล่ะก็ต้องเป็นแตงกวาแล้วก็เป็น
อ๋อ
Virgin เหมาะกับพี่ด้วย
อ๋อโอ้โหเพราะว่า virgin ใช่ไหม
<laughs> หมายถึงว่าใส่ซื่อบริสุทธิ์อะไรอย่างเงี้ย
ไอ้ยของพิงของพิง อืมของพิงน่ากินกว่า
อะไรหรอ
อันนี้คือ Bangkok Hangover นั่นเอง
อุ้ยแบงคอกแปลว่าอะไรอะ
เอ้ยไม่รู้จริงเหรอ
ไม่รู้ว่าต้องหา Google แล้วงั้นเดี๋ยวเราทานก่อนละกันเนอะแล้วเดี๋ยวค่อยหาทานเลยได้ไหมอะ
<laughs> อืม ใช่ ทานเลยดีกว่าเนาะชิมเอายังเหรอ <laughs> เดี๋ยวค่อยก็ได้ค่ะ
เอาเลยเหรอ ยังดีกว่า
ถ้าคุณผู้ชมท่านไหนนะคะ อยากจะมาทาน signature แบบนี้ หรือว่าจะเป็นโอ้โหค็อกเทลหรือว่าจะเป็นเบเกอรี่ร้อนๆนะคะ มาได้ที่นี่เลยค่ะ Playground Bubble and Mixology Bar นะคะ ที่โรงแรม Pullman Bangkok Hotel G ที่สีลมนั่นเองค่ะ
ก่อนที่เราจะดื่มเครื่องดื่มนี้นะคะเรามาขอขอบคุณสปอนเซอร์ของเราก่อนละกันนั่นก็คือเสื้อผ้าสวยๆจาก
ดีเลยค่ะ
Almost Famous นั่นเองค่ะที่ทำให้เอ๋กับพิงค์สวยพริ้งมีสไตล์
<laughs> ใช่แล้วเลยค่ะ ตอนนี้หมดเวลาแล้วค่ะพี่เอต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะ
หมดจริงๆ
คุณผู้ชมสามารถพบกับเราสองคนได้ใหม่ในสัปดาห์หน้านะคะ กับรายการ Monday Night นั่นเอง
วันนี้ลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
ชิมก่อนนะ
อุ้ยอีกแล้วอ่ะไม่นอนเลย